ส่วนฝั่งของแม่ทัพภาคที่1นะคะก็ได้ออกมาชี้แจงสรุปสถานการณ์ประจำวันค่ะบอกว่าเปิดเสียงดังไล่เป็นแผนจิตวิทยาจากเบาไปหาหนักไล่เขมรบุกรุกพื้นที่นะคะแล้วก็เดี๋ยวต้องเตรียมซ้อมแผนอพยพประชาชนด้วยแล้วก็เดินหน้ากู้ทุ่นระเบิดโดยที่ทางกองทัพภาคที่1อะค่ะโดยศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่1สรุปสถานการณ์ประจำวันของวันนี้นะคะช่วงเย็น
ค่ะ อืม
12 ตุลาคมก็สรุปมาบอกว่าอย่างแรกคือพื้นที่บ้านหนองจานฝ่ายไทยเนี่ยก็มีมวลชนเข้าพื้นที่ค่ะพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงนักข่าวประมาณสัก150 คนแล้วก็มูลนิธิของคุณกันจอมพลังนะคะนำตู้คอนเทนเนอร์ 20 ตู้เอามาวางไว้ที่บริเวณพื้นที่ฝั่งตรงข้ามฝ่ายกัมพูชาก็พบมีความเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังคงตรึงกำลังกันอยู่ส่วนพื้นที่บ้านหนองยาแก้วฝ่ายไทยมีมวลชนจำนวนหนึ่งในพื้นที่นะคะยังไม่มีความเคลื่อนไหวที่สำคัญแต่ว่าพื้นที่ฝั่งตรงข้ามฝ่ายกัมพูชามีความเคลื่อนไหวของประชาชนค่ะจากฝั่งกัมพูชาด้วยนะคะ
อืม
นอกจากนี้ค่ะฝ่ายกรณีที่กัมพูชานั้นได้มีการนำคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือว่า IOT
ค่ะ
ลงพื้นที่ไปยังหมู่บ้านโจกเจยและหมู่บ้านเปรยจันทร์เพื่อสังเกตการณ์นะคะก็ตรวจสอบการปิดเครื่องเสียงผ่านลำโพงฝ่ายไทย
ค่ะ
อ้างบอกว่าเป็นการข่มขู่และคุกคามทางจิตใจสร้างความรำคาญแก่ชาวบ้านกัมพูชาในพื้นที่
ค่ะ
ก็เลยบอกว่า ให้ IOT เนี่ยเข้ามาหน่อยเข้ามาช่วยปิดลำโพงหน่อยได้ไหมเครื่องกระจายเสียงเนี่ยช่วยปิดหน่อยเพราะมันสร้างความรำคาญใจให้กับคนกัมพูชาและบอกว่าทีมงานของฝ่ายไทยนะก็ได้ทำการกระจายเสียงเกี่ยวกับสารคดีประวัติศาสตร์ในค่ายอพยพเมื่อประชาชนกัมพูชาหนีภัยสงครามกลางเมืองก็คือเหมือนว่าเป็นการสรุปเหตุการณ์ที่มีการเกิดขึ้นนะคะ
เออ เออ ค่ะ เออ ค่ะ
นอกจากนี้ทางกองทัพภาคที่1ค่ะก็ได้มีการพูดเกี่ยวกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์แจ้งให้ผู้บุกรุกชาวกัมพูชาในพื้นที่อธิปไตยของไทยในข้อหาบุกรุกและครอบครองพื้นที่ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต
อืม
ตามพรบป่าไม้ความหมายก็คือว่าทางกองทัพเนี่ยมีการแจ้งแล้วกับผู้บุกรุกนะที่บอกว่าอาจจะเคยมาตั้งแต่ตอนเป็นผู้ลี้ภัยผู้อพยพมาก็จริงแต่ว่าคุณมาอยู่ในพื้นที่ป่าของไทยถือว่าเป็นการบุกรุกแล้วก็ผิดตามพรบป่าไม้ของไทยมีโทษนะโทษสูงสุดคือจำคุกไม่เกิน15ปีปรับไม่เกิน
ค่ะ อา อืม
100,000 บาทและถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติการทางจิตวิทยาจากแผนเบาไปหาหนักของฝ่ายพลเรือนอันนี้บอกเป็นจิตวิทยาของฝ่ายพลเรือนส่วนฝ่ายที่ทางทหารเองก็บอกดำเนินการตามกฎหมาย
ค่ะ อา ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะกองทัพภาคที่1นะคะก็ร่วมกับทางจังหวัดสระแก้วกองกำลังบูรพาแล้วก็มทบ19นะคะในการซักซ้อมแผนอพยพประชาชนจากพื้นที่4อำเภอชายแดนค่ะอำเภอตาพระยาอำเภอโคกสูงอำเภออรัญประเทศและอำเภอคลองหาดก็เป็นการซักซ้อมไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวนะคะก็ต้องมีการปฏิบัติตามแผนหากว่าเกิดเหตุฉุกเฉินก็จะได้อพยพกันตามแผนได้เลยค่ะ
อืม ค่ะเตรียมความพร้อมตลอดเวลาค่ะขณะที่พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็ได้ออกมาตอบโต้พลโทหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา ที่ได้มีการแถลงนำคณะผู้สังเกตการ IOT เข้าตรวจสอบพื้นที่หมู่บ้านโจกเจยและหมู่บ้านเปรยจันทร์ค่ะหลังได้รับรายงานว่ามีการออกอากาศเสียงจากลำโพงในฝั่งไทยละเมิดมนุษยธรรมและบรรทัดฐานสากลพลตรีวินไทยก็กล่าวนะคะบอกว่าก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจบริบทของพื้นที่ก่อนนะเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายกัมพูชาบุกรุกเข้ามาในเขตไทยมีความขัดแย้งมาอย่างต่อเนื่องและอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติปัจจุบันก็ยังพบว่าฝ่ายกัมพูชามีการจัดตั้งมวลชนร่วมกับเจ้าหน้าที่ทางการเข้าขัดขวางและยั่วยุต่อฝ่ายไทยทำให้ประชาชนคนไทยได้รับผลกระทบและเกิดความไม่พอใจค่ะโฆษกกองทัพบกบอกว่าการแสดงออกของชาวไทยในการเปิดเครื่องเสียงดังกล่าวเป็นการแสดงออกด้วยวิธีที่ไม่ใช้ความรุนแรงเพื่อแสดงความไม่พอใจที่ฝ่ายกัมพูชาบุกรุกแผ่นดินไทยนะคะและแทนที่จะออกมาเรียกร้องต่อการกระทำของฝ่ายไทยในกรณีนี้ควรที่จะไปแก้ปัญหาทางฝั่งกัมพูชาเองมากกว่าค่ะ
ค่ะ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะที่ออกมาให้อีกหนึ่งมุมมองนะ
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยทางฝั่งเขมรน่ะอยากจะไปฟ้อง IOT จะฟ้องใครก็ฟ้องไปเลย
ค่ะ
มันสิทธิ์ของเราเพราะว่าเราเนี่ยเปิดในพื้นที่ในดินแดนของไทยแล้วทางพลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยานะคะท่านเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์
ผมก็มีพี่น้อง
ค่ะ
และผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา
ทหารที่เข้าเวรเข้ายามอยู่ เขาก็
ท่านบอกว่า
มันก็ล้า
อีกหนึ่งมุมมองเนี่ยคือผม
ช่วยให้พี่น้องทหารเนี่ย
มีพี่น้องทหารที่เข้าเวรเฝ้ายามกันอยู่เขาก็มีความเหนื่อยล้าเปิดเสียงผีเนี่ยก็แค่ช่วยให้พี่น้องทหารตื่นทำไมเราไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนเลยเดี๋ยวฟังเสียงท่านหน่อย
<chuckles> เออ ค่ะ
ผมไม่มา
ในเรื่องของซาวผีเข้ามาค่ะผบ.ค่ะตอนนี้ทางเรามีการเปิดซาวผีในพื้นที่ของเรา แต่ว่าทางเขาเนี่ยก็มีการร้องไปที่ IOT
ไอ้เรื่องนี้ ร้องก็ร้องไปผมก็ทำในแผ่นดินไทยผมก็มีพี่น้องทหารที่เข้าเวรเข้ายามอยู่ถูกไหมเขาก็มันก็ล้า ผมก็ช่วยให้พี่น้องทหารเนี่ยตื่น ใช่ไหม แล้วทำไมอ่ะ ไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนเลยอ่ะก็มันทำในบ้านผมอ่ะแผ่นดินผมอ่ะ ครับ
ตอน
อยากจะฟ้องอะไรฟ้องไปผมไม่มายไม่แคร์นะเรื่องนี้
นี้กำลังใจของกำลังพลเราเป็นยังไงบ้าง
ดี เอาจริงพี่น้องทหารคือพร้อมอ่ะเอางี้ดีกว่า พร้อมเมื่อไหร่เมื่อนั้นเมื่อได้เปรียบเอางี้แล้วกันนะครับ ให้สบายใจ นะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดี
ท่านก็ชัดเจนนะ
ขึงขังชัดเจน
ใช่จะฟ้องใครก็ฟ้องไปนะคะ
ค่ะขณะเดียวกันสื่อเขมรค่ะที่บอกว่าลูกจุดจุดช่างฟ้องเนี่ยนะฟ้องอะไร
ค่ะ
นี่ล่าสุดค่ะสื่อเขมร ตีข่าวทหารไทยกลุ่มหัวรุนแรงก่อกวนนี่จากกรณีกองกำลังบูรพาค่ะฉายหนังกลางแปลงซึ่งเป็นสารคดีเรื่องแคมป์511เปิดเรื่องราวกัมพูชาหนีตายจากสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดงนะคะมาลี้ภัยอยู่ที่ประเทศไทย และทางเพจ Army Military Force ค่ะโพสต์ข้อความระบุบอกว่า 20:29 น.บรรยากาศที่ชุมชนเปรยจันทร์สื่อกัมพูชาระบุบอกว่าชาวบ้านทั้งเด็กผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเปรยจันทร์ได้รับความเดือดร้อนรำคาญทั้งกลางวันกลางคืนจากทหารไทยคืนวันที่ 12 ตุลาคมพวกทหารไทยและกลุ่มหัวรุนแรงคนไทยได้ฉายหนังรบกวนการนอนของพวกเขาอีกแล้วหลังจากที่เมื่อคืนวันก็เปิดเสียงผีหลอกตลอดทั้งคืน นอกจากนี้เพจ Army Military Force ค่ะโพสต์ข้อความนะคะบอกว่ามิสเตอร์ไดมอนด์ชาวแคเมรูนหัวใจไทยสวมบทหมอผีแคเมรูนทำพิธีไล่ผีที่แนวรั้วลวดหนามบ้านหนองจานเรียกว่าก่อกวนทั้งวันทั้งคืนค่ะ
ค่ะ ทีนี้ค่ะฝั่งของสื่อกัมพูชาก็ยังคงออกมานำเสนอในมุมที่ชาวกัมพูชาเคยเรียกร้องกันแล้วนะบอกว่านำเสนอความจริงกันบ้างอย่างทาง
เออ
Fresh News ค่ะเป็นสื่อของกัมพูชานะคะออกมาบอกว่ากองทัพไทยเนี่ยเปิดทางให้กันจอมพลังละเมิดสิทธิมนุษยชนสร้างความอัปยศแก่เกียรติภูมิไทยทั้งชาตินี่สื่อเขมรนะคะสื่อของเขมรนะคะเป็นการนำเสนอข่าวนี้ออกมาค่ะบอกว่าคุณกันจอมพลังเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงนะในไทยเนี่ยแล้วทำไมถึงปล่อยให้มีการกระทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนหลายครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อสิทธิของประชาชนกัมพูชาในหมู่บ้านโจกเจยและหมู่บ้านเปรยจันทร์จังหวัดบันเตียเมียนเจยโอ้ยเนาะแล้วทีนี้
โอ้โห ค่ะ หมายหัวพี่กันแล้วเนี่ย
ค่ะก่อนอันนี้ก็มีการปล่อยข่าวกันไงที่บอกคุณกันจอมพลังสิ้นแล้วบอกหาว่าเขาตายแล้วนะคะเขาบอกเขายังไม่ตายแล้วก็มีการระบุบอกว่าไทยเนี่ยถูกมองว่าเป็นชาติที่เจริญรุ่งเรืองมีคุณค่า
เออ เออ ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ